สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆ เปลี่ยนบรรยากาศมาทบทวนเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะครับ โจทย์ภาษาอังกฤษที่ยกมานี้บอกว่า The teachers blank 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 all the doors before they left. บรรดาคุณครูได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับ all the doors ประตูทั้งหมด before แปลว่าก่อน they left they ก็คือ the teachers หรือว่าบรรดาคุณครู ออกจากห้องไปก็คือ left นั่นเองนะครับมีตัวเลือกคำตอบอยู่ 4 ตัวเลือกนะครับ ก็คือตัวเลือกที่ 1 locked อันนี้เป็น past simple tense นะครับ แปลว่าล็อกประตูแล้วคำกริยาที่ลงท้ายด้วย k เติม ed ลงไปเนี่ยเป็นกริยาช่อง 2 ช่อง 3 เราไม่อ่านว่า locked นะครับ ออกเสียงว่า locked ตัวเลือกที่ 2 ก็ are locking เป็น present continuous tense นะกำลังล็อกประตูอยู่นะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ตัวเลือกที่ 3 had locked เป็น past perfect tense แปลว่าได้ล็อกประตูเรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์กระทำไปแล้วในอดีตนะครับ ตัวเลือกที่ 4 ก็ were locking เป็น past continuous tense แปลว่ากำลังล็อกประตูอยู่ในอดีตนะครับ ทีนี้ลองมาวิเคราะห์ประโยคนี้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันมีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่พร้อมกันในอดีต หรือว่า past tense นะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ก็คือคุณครูได้ล็อกประตูนี่ จะต้องใช้เป็น past perfect tense นะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่สองที่เกิดขึ้นไล่ๆกันตามมานั้น จะต้องเป็น past simple tense นะครับ อันนี้เป็นหลักวิชาเลย เหตุการณ์แรกก็คือ The teachers had locked all the doors อันนี้เป็น past perfect tense นะครับ แล้วก็เป็นประโยคย่อยหลัก หรือว่า main clause แล้วจึงเกิดเหตุการณ์ที่สองขึ้นตามมาไล่ๆกัน ก็คือ the teachers หรือว่า they left คุณครูก็ออกมา เป็นประโยคย่อยรองหรือว่า subordinate clause แล้วก็ต้องเป็น past simple tense นะครับ โดยมีการใช้อนุสันธาน subordinating conjunction before เป็นตัวเชื่อมทั้งสองประโยคย่อยนี้เข้าด้วยกัน ได้เป็นประโยคความซ้อนหรือว่า complex sentence ขึ้นมาหนึ่งประโยค ก็คือประโยคโจทย์นะครับ The teachers had locked all the doors before they left นั่นเองครับ ไอ้เจ้าตัว subordinating conjunction before นี้นะทำหน้าที่เป็นตัวบ่งบอกประโยคย่อย หรือว่า clause marker นะครับ คือมันจะวางนำหน้า subordinating clause before they left นั่นเองครับจะเห็นได้ว่าตัวเลือกที่ถูกต้องนั้นก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ 3 นะครับ past perfect tense had locked ได้ล็อกประตูเรียบร้อยแล้วในอดีตนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ